ยะถาวาริวหา ปูราปริปุเรนติสากรังเตวะเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปันนรโสยถามณิโชตโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโร วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คน คือเก่าอีหลอบเก่าครับผมเนาะเข้าเรื่องตามเคยครับ นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้เนี่ยหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมเนาะ โอ้ยว่ะโอ้ยแล้วก็โอ้ยอีกโอ้ยแล้วก็โอ้ยอีก เออ พ่อใหญ่บ้องแหม โอ้ยเนาะ เลขกับบ่เข้า ให้มาหาสามหนึ่งกับสามสามเก้า ปฏิ กับว่าเป็นหยังครับผมกับสำหรับพ่อใหญ่บ้องหรือตาบ้องเนาะเฮากับเว้านัวหัวมวนกันไป ย่ามเพิ่นบอกถือก็ถือไปย่ามเพิ่นบอกบ่ถือก็คือบ่ถือครับผม เลขเขาก็คือเขาเลขบ่เขาก็คือบ่เขา แต่ว่า มื้อนี้ครับต้นหน้าผมเนี่ย ให้ผมได้ หาเพิ่นซะก่อนจักเพิ่นไปอยู่ไส นะครับเออ จักเพิ่นไปอยู่หม่องใดหาโตยากอีหลีพ่อใหญ่บ้องนี่ตามโตยากครับผม เนาะ ตามโตยากจริงๆนะครับกับตาบ้อง นะครับผมเดี๋ยวก็ ดูก่อนผมไม่รู้ว่าแกเดินโตเตะอยู่ทางไหนมันต้องต้องตามหาแบบว่า คือต้องต้องตามหาโตโตเพิ่นให้พ่อท่านผู้ชมนะครับจักเพิ่นไปอยู่หม่องใด เนาะ อ้าวเดี๋ยวไปเบิ่งกันดีกว่านะครับ ไปเนาะพ่อใหญ่บ้องบ่ได้อยู่ไสเนาะเจ้าเนาะ เจ้าอยู่ไสเนาะเจ้าอยู่ไสเนาะ ฮอดสิฮอดสามแยกนี่มังนี่นี่ คอยที่ตัดสินใจคอยสิเลี้ยวขวาดีหรือคอยสิตรงไปดี อ่าเฮ้ไกลๆแม่นบ่นั่น ตาข่อยดีป่ะวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วอีหลี อีกแล้วเออไปบ้างไปบ้าง ไปดีครับ
ผีผีผีไปเจเจ
ไปไปไปที่เดิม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 ไม่ไปไหนมาเนี่ยไปไหนมาเนี่ย
ที่กัน เดี๋ยวนี้นี่แหละ
เดินเล่นเหรอ อือหือผมเจอเพื่อนๆจริงๆ ไปที่เดิมเนาะ
ที่เดิม
โอเคไปที่เดิมนะครับโอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับจอดรถก่อนเจอกันละโอ้ยตายยากจริงๆเลยพ่อใหญ่บ้องเนี่ยอือหือ นะครับ ขอจอดรถนะจุดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะค่อยจะไปคุยกันประมาณตรงนี้แหละ นะครับผมเนาะโอ้ไปที่เดิมบดี เอฟ ซี บดีเพิ่นหูไหม โว้ยเพิ่นบอกเลยบ่ถือไปเอาอย่างที่เดี๋ยวไปตั้งกล้องคุยกับเพิ่นครับผมโอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านเหมือนเดิมตามเช่นเคยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เดี๋ยวผมตั้งกล้องเนาะผมก็พูดมาเห็นเล่ายางอีหลี ประจำเลย งวดที่แล้วท่านผู้ชม คือที่มาถามตาบ้องเนาะ เอาตรงๆนะพูดตรงๆเลยนะเลขไม่เข้า เพิ่นให้มาห้าสามหนึ่งแล้วก็สามสามเก้าเลขมันออกแปดสี่สาม กับอ่า หนึ่งหกหกหนึ่ง
ที่ไหน
หกหนึ่งเนาะเลขเลขมันออก
เลขที่ไหนออก
เลขของรัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไง
โอ้แล้วแล้วผมเขาทำไมถึงโอนเงินทีมอเมริกาให้ผม
เออ ไหนอะ
เอาจริงด้วย
อะไรนะ
เออถ้าถ้าไม่ถูกเขาแล้วปลายฉันทำไมถึงโอนเงินทีมอเมริกาให้ผม
นั่ง เอาเอาเขาเขาโอนเงินให้เจ้าเหรอหรือไง
ใช่
เฮ้ยบัญชีกลางเหรอ
ไม่ใช่เข้าบัญชีกับกันดั้มอยู่ก็หนึ่งสามเก้าด้วย
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นบัญชี
สามสามเก้าด้วย
อ๋อ
โอ้
มันเป็นบัญชี
สามสามเก้าด้วย
สามน้ำเก้าใช่ไหม
ซื้อกันด้วยซื้อกันที่ดาวดวงที่สี่นั่นแหละช่วยดาวดวงที่สี่
อ๋อ
ไปซื้อหวยเพิ่งกลับมาไปซื้อหวยเงินที่อเมริกาให้กันดั้มมันเบิกให้อยู่
อ๋อ ครับ ครับ ครับผม
เออ
อืมอ๋อให้ให้ไอ้กันดั้มมันเบิกให้
เออใช่เห็นเห็นกันดั้มเรื่องถ่ายทำคุยกันมันยังคุยกันแล้ว
ยังเลยครับผม
เอาก็บอกให้ไปไปส่งวันนั้น เอฟ ซี อยู่ที่โรงพักไม่กล้ากลับใช่ไหมที่ให้สามร้อย
ครับ เออ
แล้วให้กันดั้มไปส่งถึงบ้านด้วยเออแล้วพามาด้วย
อ๋อ กันดั้มมันอยู่ตรงไหนกันดั้ม
มันก็อยู่ที่ผมก็สร้างอยู่ใต้ดินนั่นแหละหมื่นกิโล
อ๋อนะครับ
หมื่นกิโลใต้ดินลงไป
ครับผม
มาทำวิจัยที่นี่นานแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนู่นแหละ
ครับผมโอ้ ซึ่งมันเป็นช่วงช่วงระหว่างวิจัยใช่ไหม
ใช่
สงครามโลกครั้งที่สอง
ไม่หลังสงครามโลกครั้งก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
ก่อนสงครามโลก
หลังหลังสงครามโลกครั้งที่สองกันดั้มก็ขึ้นมาสู้ด้วย
อ๋อจะประมาณนี้
เออก็ตอนนั้นผมเป็นเด็กอยู่ที่
ครับ
บ้านพงโคกได้ชื่อสิงห์กุลาสังเขป
เดี๋ยว เดี๋ยวถามหน่อยดิตาบอง เอฟ ซี ว่าหนุ่มอาร์มทำไมคุยกับตาบองรู้เรื่องอ่ะได้ยินว่าตาบองเพิ่งจบจากไหนมานะเดี๋ยวเขาเขายังไม่รู้เรื่องเลย
เอเคยเปิดดูช่องศูนย์สองไหม
เออศูนย์สอง
ไปดูนะเหตุการณ์ย้อนอดีตนั่นแหละเหตุการณ์ย้อนอดีตที่ภาพถ่ายทางดาวเทียมดวงตาเทพถ่ายไว้ได้
ครับ
นั่นคือตอนผมไปเรียนเป็นเด็กชื่อนายสอนสมทรนายสอนสนธิ
อืม
ที่ไปเรียนตอนเป็นเด็กไปเรียนทุนหลวงนั่นแหละ
ครับ ครับผม
แต่ไปไปลงที่สหรัฐตะวันตกไปลงในเขตบ้อง
ครับ
กันดั้มก็ไปด้วย กันดั้มไปด้วยด้วยนะกันดั้มก็ไปด้วยคนใช้ที่เป็นหุ่นยนต์ก็ไปด้วย
อ๋อ อืม
แต่ยังสร้างวิจัยรุ่นแปดคู่กับสิบเก้าตัวยังไม่สำเร็จ
ครับ
แต่นี้สร้างสำเร็จแล้ว
อืม
ใช่นั่นเป็นรุ่นแค่รุ่นขึ้นบริการของตะวอง
อ่า
ร้อยหกห้าเซน
ครับ อืมเข้าใจมีเหตุผลนะแล้วแล้วแล้วที่บอกว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมแล้วของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยไป ตาบ้องไปอยู่ไหนมา
ตาบองก็สงครามยุทธหัตถีเหรอ
อะไรนะ
สงครามยุทธหัตถีครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งเหรอ
ใช่
แต่ตาบ้องได้อยู่ไหม
อยู่
อยู่ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งตาบ้องอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอ้แล้วตาบ้องช่วงนั้นตาบ้องทำอะไรอยู่ครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
อ้าวตาบองก็เป็นกษัตริย์เลยเพราะเพราะเขาพระองค์ดำ
อ๋ออืม
ก็เกิดตั้งแต่เมืองลับแลเมืองแม่ไม้
แล้ว
เมืองท่าแร่ก่อน
โอ
ต่อมาก็เป็นสมัยท่าแร่
้ ครับ
เมืองเมืองท่าแร่เมืองลับแลเมืองแม่ไม้
ครับ
แล้วก็มาอยุธยานั่นแหละ
ครับ
ขอมสมัยขอมก่อนสมัยขอมหลังสมัยขอม
แล้ว แล้วช่วงที่เขามาตีค่ายบางระจันเราตาบ้องไปอยู่ไหนมา
เอ หนังเหรอ
ไม่ล่า ปัจจุบันณณที่ว่ายุคสมัยนั้นน่ะตาบ้องอยู่ไหม
ก็อยู่อยู่พม่า
อยู่ใช่ไหม อยู่พม่าใช่ไหม
ใช่
ตาบ้องไปไปช่วยพม่าเหรอหรือไงตาบ้องไปช่วยกองทัพเขาเหรอไม่ทำไมไปช่วยบ้านเราอ่ะ
ก็ ไปเก็บค่าเช่าที่
อ๋อเก็บค่าเช่าที่ ใครเช่า
ก็ชาวบ้านน่ะเช่าพม่าน่ะเช่า
เช่าตาบ้องไปช่วยพี่
เออ
โอ
แล้วทีนี้มันเกิดกบฏที่นี่เออก็เลยยกทัพมาปราบ
้ อ๋อ ช่วงนั้นเก็บค่าที่เท่าไหร่
ก็ไม่รู้จำไม่ได้มันมันไม่ใช่มันมันมันเป็นทอง
อ๋อ
กี่เป็นทอง
มันเป็นทองมันเป็นอัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เนื้อมันเป็นทองแท่ง
อ๋อมันเป็นทองแท่งเก็บค่าที่เขาเขาเขาเช่าเยอะไหมแต่ก่อน
แท่งเล็ก ก็แต่ก่อนก็ปกครองตั้งพม่าลาวไทยเวียดนามเขมร
อ๋อเอาช่วงนั้นพม่าเขามาตีไทยเรานี่ทำไมไม่ไม่มานี่ไปเก็บค่าเช่าที่เขาเฉยเลย
ก็กลับมาก็รู้ก็สู้กันนั่นแหละท้ายชนชนช้างแบบวิหารทีนั่นแหละ
อ๋อ ครับ อืม เนาะกับตาบองนะครับคนข้ามเวลา เออนะครับท่านผู้ชม เมื่อนี้เขาจะมาถามเจ้า งวดนี้จะได้ตัวไหน
สามเจ็ด
ตัวเดียวได้ปะ
เออ
บ่มีตัวอื่น
บนรางเออไม่มีตัวอื่น
บ่มีตัวอื่นตัวเดียวสามเจ็ด
เออ
เจ้ามักหรือเรื่องไหนหรือหรือฝันเรื่องไหน
ฝันเดี๋ยวเนาะ
ฝันว่าเนี่ยเอาบอกความฝันให้ฟังหน่อย
เอาฝัน ก็ฝันว่าคือจัง ผู้เฒ่าผู้แก่บอกนี่แหละ
บอกกับหูยูผู้สาวผู้แก่ว่าบอกฝันลักษณะแบบไหนบอกให้ฟังเนี่ย
ก็ฝันเห็นคนผู้ผู้เฒ่าชุดขาวขอหมากเขียวเนี่ยขอหมากเขียวเนี่ย
เออ เออ
เพิ่นก็บอกสามสามเก้าเนาะก็บอกอีดีบัดนี้มาบอกสามเจ็ดว่าบนราง
อืม
มันจะบอกนี่เพิ่นก็ได้เขี่ยวหมากนี่นางเขี่ยวหมากยืนอยู่เนาะตอนตอนนอนหลับ
ตกลง ยังมักสามสามเก่ายูนบ่กับสามเจ็ด
บ่ มาสามเจ็ด
มักสามเจ็ด
บนรางเลยเพิ่นบอกว่าจังซี่
อืม นะครับ เพิ่นมักสามเจ็ดเนาะตาบองเพิ่นก็คือตัวเดียวเลยใช่ไหม
แม่น
บ่มีตัวอื่นเลย
ไม่ตัวอื่นเลย
ของงวดสิบหกธันวาคมนี้วะ
โอ้ย เอาเอาเอาไม่เอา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 ไม่กรุงเทพซะเอาฉลากกินแบ่งกรุงเทพซะเอาฉลากกินแบ่งเขามาเทียบอยู่นี่เราปวดหัวน้ำ
อ่าสลากกินแบ่งกองกรุงเทพเอาอีหยังอ่ะ
งวดวันที่
อืม
สิบหกกุมภาพันธ์นี่เลย
สิบหกกุมภา
เออ เออเออ
เอาตัวไหน
มันจะออก สามเจ็ดนี่แหละ
สามเจ็ด
เอ๊ะมันวันที่สิบสี่แล้ว สิบสี่กุมภาพันธ์แล้ว
มื้อนี้สิบสี่กุมภา
เออกรุงเทพ เออ
นะครับอย่าลืมเด้อ
นี่นาฬิกาเรื่องนี้มันตรงกับกรุงเทพท่านท่านต้องเอาแว่นเอาเอาแว่นแว่นส่องเห็นกันดำมาส่องมึง
เดี๋ยว ดูนาฬิกานะครับ นี่คือนาฬิกาที่เราต้องใช้แว่นกันดั้มส่องตรงนี้นะครับ
บอลแว่นที่เลี้ยวมองเห็นกันดำไหมที่ใส่เขาซื้ออยู่อะไรสองร้อยที่แว่นทำเจริญแว่นร้านแว่นตาแว่นอย่างเห็นขายไหม
อ๋อ บ่ได้เห็นปะ
ใส่ใส่เข้าไปแล้วมันสีเดียวเห็นกันดำว่ากันดำมันลงหนอยู่ไหนอยู่ใส่อยู่ใส่เดี๋ยวเห็นนี่
คือมันสิเห็นมันเริ่มตรงนี้เลย
เห็นนาฬิกาอยู่นี่อยู่แขน
นาฬิกานี้
นาฬิกามันมีนาฬิกาของถาดของทวดของสารวัตร
นี่นี่อ้าวเดี๋ยวให้ตาบ้องดูดีว่า เดี๋ยวนะ โอเคให้ตาบ้องดูว่าเวลากี่โมงอ่ะขอยังอยู่
ห้าโมงหกนาที
ห้าโมงหกนาที มันสามโมงเช้าสามโมงครึ่ง
ห้าโมงหกนาที
โอเคห้าโมงหกนาทีก็ได้เอาตามนั่นแหละเอาอืม เนาะ ก็ถือว่า เจ้าเนี่ยเห็นปะ
เห็น
กันดำเพิ่นวางไหนเนี่ย
อันนี้นาฬิกาที่อาลีใส่ให้กระดำใส่ให้
อืม อืม
มันมีนาฬิกาของถัดพร้อมของถัดลงโทษ ของสัตวัตพร้อม
อืม
แล้วก็มีนาฬิกาของที่เอเชียนั่น
อืม
มึงนาฬิกาตรงเลย
ครับ
แต่ลองเปรียบเทียบลองตั้งนาฬิกาสองโมงเป็นหยัง
ครับ อืม เอาสิ เจ้าจมผู้ใดดิ
เราอีดีเด้
ว่าอันนี้ เคยมีแบบว่า <clears throat> สำหรับตาบองเนาะ เคยมีอิหยังว่าแบบว่าคือจะเข้าหัวอนาคตข้างหน้าบ่ฮู้จักอนาคตล่วงหน้าบ่ว่ามันสิเป็นแบบใดหรือหรือเลขเขาสิรู้ว่าเลขล่วงหน้าสิออกตัวใด
นี่งวดหน้าบ่ฮู้หรอกฉันบ่ฝัน
อ่า
เดี๋ยวสิขอขอ เนี่ยนะเล่เล่เล่บอกพี่น้องเลยซื้อหมากซื้อผู้ไปเลี้ยงศาลพระภูมิอยู่เฮียน
อืม
ซื้อมีหมากผู้กินคูน
ครับ ครับ
แล้วก็ยาเส้นแม่ยาสีเขียว
ครับ
กับแนวหกกำถาดกับหมากของผู้เฒ่าผู้เฒ่าสมัยโบราณแม่จ้าสมัยเมืองลับแลหมดละ
ครับ อืม ครับผม
เมืองลับแลเมืองใหม่ๆหมดละเพิ่นมาขอ
อืมอืม
ผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ นะครับท่านผู้ชมเนาะก็รับชมรับฟังไว้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและ
บ่มีใครฝากปัจจัยมาให้บ่
มีอยู่ บ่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 ปัจจัยบ่ปัจจัยบ่มีเพราะมันเลขบ่เข้า
เออ เรียกแม่งที่พวกเขาเดี๋ยว อ๋อเขามาแค้นใจ
ถึง ถึง เอ เอฟ ซี สิบ่ปากเดี๋ยวขอกะให้ที่เก่าล่ะอืมก็ฮู้อยู่ดอกประเทศนี้เอาจังซี่ท่านผู้ชมครับ
เออ
ตกลงนี่เจ้ามั่นใจตัวใดให้ เอฟ ซี ได้ชื่นใจนะ
เออ
ตัวใดก่อน
สามเจ็ด
กับ
สามเจ็ด
ตัวเดียว
แมน
สามเจ็ดตัวเดียวนะตาบ้อง
บน
confirm ปะมัน
confirm เลยฟันธงเลย
มั่นใจ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ประมาณนี้แต่ยังไม่ถึงพันเปอร์เซ็นต์นะอ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์นะ
เออ
อืมเอาล่ะพอดีไผเป็นไผวันที่เดียวครับ อาจารย์มองกันเลยเนาะหรือว่า มี เอฟ ซี เขาเรียกหลายชื่อเลยหนุ่มอาร์ม จะเรียกตาบ้องคนข้ามข้ามเวลาหรือเปล่าหรือจะเรียกว่าอาจารย์บ้อง ส่วนใหญ่เขาเรียกเจ้าแบบไหน
ถ้าทางวิทยาศาสตร์เขาจะเรียกว่าดรเพียน
ด็อกเตอร์เพี้ยน
ดรสลัม ดรเพียนดรสลัมดรสติแตกสมองคนคนระยะหรือดรบอง ดรสลัม ทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละที่เราลงที่ศูนย์เรียก ตั้งฉายาว่าบางทีก็นักเล่นแร่แปรธาตุ
อืม
ก็มาสร้างกันร่ำที่นี่แหละ
ครับ
ที่ฐานกลางที่นี่แหละเป็นคนชาวเป็นคนสังรัฐสัญชาติไทยด้วย
แล้วมัน แล้วแล้วจบจากไหนบ้างเอาจริงๆเขามีคน เอฟ ซี เขาหลายคนเขา เขาอยากจะไม่อาร์มจริงๆเหรอตาบ้องแกจบจากนี้จริงๆเหรอไม่เชื่อฟังจากปากแกครับอ่ะ
ถ้าไม่เชื่อนะมีเหตุการณ์บันทึกย้อนหลังด้วยตอนไปเรียนนั่นแหละไปเรียนที่วิทยาลัยมหาวิทยาลัยเองเจนชาตราตรงหล่อ แล้วไปต่อที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด มีบันทึกการเรียนด้วยถ้าอยากดูก็เปิดดูช่องศูนย์สองได้นะภาพเหตุการณ์ย้อนเวลาศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเป็นช่องเหตุการณ์ อดีตที่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นก่อนตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองด้วย
อืม
นี่อาจารย์ดาวเทียม พี เอส ไอ เนี่ยเปิดได้ดีจริงๆด้วยเปิดได้เป็นภาพดาวเทียมที่ถ่ายถ่ายไว้
ครับ อืมก็มีเหตุผลนะครับ มีผลในการพูดมีเหตุผลในในการรับฟังนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ยินมาหลายครั้งหลายคราวนะครับ ได้ยินว่าเป็นจอมยุทธด้วยใช่ไหม หรือไง
อืม
เห็นคนเขาบอกว่าฝึกวิทยาจอมยุทธด้วยนี่ ฝึกแบบไหนบอก เอฟ ซี ให้รู้หน่อยดิตาบองเจ้าอย่ายิ้มคนเดียวไม่ได้นะครับ
ใครบอก
มีคนแถวบ้านอ๋อตาบ้องที่ว่านี่หรอผมถามว่า ไอ้มุ้เจ้าเห็นพ่อใหญ่บ้องว่าเป็นยังไงไหนโอ้ยบางทีมันก็ฝึกวิทยาหยุดแล้วมันฝึกอีกอย่างล่ะ นี่แหละอ้าวฝึกแบบไหนนะ
ก็มีการฝังเข็ม
อืม
เรียนหมัดเส้าหลินหมัดไทเก๊ก
อืม
เพลงดาบเพลงเตะเพลงต่อยเพลงกระบองนั่นแหละ
อ่า ก็คือเป็นเป็นเป็นในรูปแบบว่าวัดเส้าหลิน
ใช่ มีจริงนะ
อืม ฝึก
ในหนังนั่นมีจริงด้วยเป็นเรื่องจริง
มีจริง แล้วแล้วตาบ้องได้ฝึกจริงไหม
ฝึกจริงด้วย
ฝึกจริงนะ
ใช่
เกี่ยวกับวัดเส้าหลินนะนะ
ใช่
อืม
ก็เคยครั้งหนึ่งก็เคยเป็นจอมยุทธแห่งหัวจี้ด้วย
อืม
ก็
แล้ว
เอฟ ซี เคยดูหนังพิหารของจีนไหม
ก็ถามเอฟซี
นั่นเป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริงนะ
ดิว่า มุเจ้าเคยหนังเคยเบิ่งหนังไอวิหารของจีนมั้ยตาบองมันถาม
นั่นแหละเป็นเรื่องจริงด้วย
อืม นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งอาร์ม
นี่แหละคนห่อได้จำไว้
เขาถามหนุ่มอาร์มดิหนุ่มอาร์มเป็นหยังพ่อใหญ่บ้องแล้วคือเป็นเป็นแบบนี้พ่อใหญ่บ้องเป็นหยังถึงได้มาเดินโตเตจังซี่ลูกเมียเราบ่มีดอกเราไปไสจังไสไหนเขาเจ้าฝากมาถาม
ก็ไม่มีงานอะไรทำก็เดินเล่นไง
เออ
ไม่มีของกินก็เดินมาขอของกินเขาแค่นี้แหละ
ตอนเวลาขอเงินขออะไรอย่างนี้เหรอขอเงินตามร้านค้าต่างๆใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ขอตามร้านค้าขอตาม
ตามแบบไหน
คนที่เดินผ่านผ่านผ่านไปผ่านมานั่นแหละขอเขาก็บอกหวยเขาด้วย
คนผ่านไปผ่านมา แล้วแล้วตามร้านค้าล่ะ
ตามร้านค้าวันนี้ก็วันเขาวันนี้เป็นวันตรุษจีนด้วย
เอาสมมติว่าถ้าถ้าขอเงินในรูปแบบ คนเดินผ่านไปประมาณเงี้ยเอาสมมติว่าเจอสาวสวย การขอเป็นไง
คุณผู้หญิงคนสวย
ว้าว
ตาบ้องขอปัจจัยจะห้าบาทสิบบาทแล้วไหมตาบ้องจะบอกเลขใหญ่ให้
อืม
แค่นี้แหละ
แล้วเขาก็ควักให้ปั๊บทันที
เขาก็บอกว่าไม่มีก็เลยบอกว่าขอบคุณครับ
อืม
เพราะบางคนว่าไม่มีก็ว่าเลยว่าขอบคุณครับ
อืมแต่ถ้าไปเจอไปไปเจอในอารมณ์แบบว่า
เขาจึงเขียนขอโทษครับเขาก็บอก
คน ไม่ไม่ ถ้าถ้าเจออารมณ์ว่ามีบอบที่เขาไปขอเงินปุ๊บเขารังเกียจเราเงี้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งไม่เอาไม่มีมีปะในรูปแบบไม่มี
ก็มีด้วยมีด้วยใช่
มีใช่ไหมเอาแล้วแล้วตาบ้องมีความรู้สึกคิดยังไง
อ้าวก็เขาคงกลัวตะวังมั้ง เขาคงไม่มีจริงนั่นแหละ
อ่า ใช่ไหม
ใช่ อืม
โอ้ในรูปแบบแบบว่าเวลาอ่ารูปแบบที่คนเขาใจดีอย่างเงี้ยเขาก็ให้เราเนาะแต่สำหรับคนที่แบบว่า
ใช่
อ่าตาบ้องขอตังค์หน่อยครับผมผมอยากตาบ้องเดี๋ยวบอกตาบ้องจะบอกหวยนะตาบ้องขอเงินกินข้าวนะอ๋อไม่มีไม่มีไม่มีมีคนแบบอย่างนี้ไหม มีคนแบบว่าไล่ไล่เราไม่มีไม่มีมีไหม
ก็มีเหมือนกันนั่นแหละ
อ่ามีเหมือนกัน
บางบางทีก็ไล่ด้วยเห็นคนอื่นให้เขาว่าเอ้าก็แกบอกหวยหนูถูกก็ให้เขาว่าอย่างนี้
อืมอืมอืม ไม่แต่ถ้าแต่แต่ถ้าไม่ได้เจอคนเก่าคนอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ให้ด้วยห้าบาทสิบบาทด้วย ผมก็บอกว่าดีกว่าไปเลขซองนั่นเลยเข้าเข้าทุกนัดด้วย
อ๋อ เอาจริงผมขอถามจริงในชีวิตตาบ้องเนี่ยเอาจริงๆนะตาบ้องมีมีลูกมีเมียไหม
ไม่มี
ฮะ
ไม่ไม่มี
ไม่มี
ใช่
อืม
แต่บ้องเคยมีเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเด็กไว้ด้วย ก็ดูภาพเหตุการณ์ย้อนอดีตสิ
ครับ
ช่องศูนย์สองนั่นแหละ
ครับ
เอ เอฟซีลองเปิดดูนะ
อืม
ตั้งมีตั้งแต่ สงครามโลกครั้งที่สองด้วยก็ยังมีเลย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาตัดต่อให้เหลือช่วงนี้แต่มีการโฆษณาด้วย
อ๋อ
แต่ก่อนเปิดเลยเปิดไม่มีโฆษณาแต่นี้มันคนดูเยอะ
ครับ
ก็มีการขายโฆษณาบ้างเพื่อจะความอยู่รอดของการใช้ดาวเทียม เป็นราคาของดาวเทียมด้วย
อืม แล้วแล้วผมถามหน่อยเขาบอกว่าหนุ่มอาร์มลองลองถามตาบ้องดิ มีคนมีคำถามเยอะแยะเลยที่จะถามว่า หนุ่มอาร์มอย่างตาบ้องเนี่ยเพิ่งจบจากตรงนี้มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดอะไรเงี้ย ตาบ้องเคยไปนาซาไหมเกี่ยวกับพวกอวกาศอย่างเงี้ยเกี่ยวกับตาบ้องเคยเคยได้ไปแตะสัมผัสไหม เหยียบบนดวงจันทร์อย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ตาบ้องได้เคยสัมผัส
ไป
ไปใช่ไหมครับผม แล้วตาบ๊องเป็นไงบ้างเวลาได้ไปสัมผัส
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ลองเปิดดูช่องอะไรนะ
ศูนย์สอง
ไม่ใช่ศูนย์สองมันเป็นภาพอดีต
อ้าว อ๋อโอเค
ก็มีการถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูเลยนะ
ครับ
กาแล็กซี่อื่นนั่นแหละ เห็นไหมที่ตาวังไปดาวดวงที่สี่เห็นตาวังไหมร้องร้องหาตาวัง
แล้วไอ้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 ไปดาวดวงที่สี่ไหม
เอ
เอ๊ะตอนไหนวะ
อเอฟซีเอฟซีเข้าบ้านไปร้องตะโกนบอกให้ตาวังมาให้เขาฝากมาให้หนึ่งพันเจ้าเลยเจ้าเลยเออ
เอาเหรอ เออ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 ที่ที่ที่ไปไอ้ไปดาวดวงที่สี่
เออตาเออกลับมาเออ
ที่อยู่ไอ้ไอ้ อยู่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 ยโสใช่ไหม
ไม่อยู่อยู่ที่สุพรรณนั่นแหละ
เอาเหรอ
ตาวัง เอฟซีร้องว่าเขาฝากมาให้เราหนึ่งพันกลับมาแล้วตาวังเออ
อ๋อ
เลยกลับมานี่แหละนี่ดาวดวงที่ศูนย์
เอา เมื่อกี้ดาวดวงที่สี่ไปแล้วดาวดวงที่หนึ่งอยู่ไหน
ดาวดวงที่หนึ่งก็อยู่ถัดไปอีก
ถัดไปอีกใช่ไหม
ถัดไปทางที่ตะวันตกอีกถัดไปเรื่อยถึงมันมีเก้าดวงดาวนะดาวโลก
อ๋อเก้าดวงดาวดาวโลกแล้วตะบังแล้วตะบังข้ามไปไงที่ไปเหยียบดวงจันทร์เงี้ยข้ามไปไงได้ไง
ไม่ด้วยดวงจันทร์มันอยู่นี่
อยู่นี่อ๋ออยู่ทางนี้
อยู่ตรงนี้
อ๋อทางนี้อ๋อ
ทิศนี้ของของของกาแล็กซี่
อ๋อ อ๋อกาแล็กซี่ครับ
ใช่ เออ
อืม
นั่นแหละ เชื่อไหม เอฟ ซีเอาเอ๊ะ
ที่เราที่เราไปเจอกันในในดาวดวงที่สี่ใช่ไหม
ที่ที่ตาที่ตา เอฟ ซี เข้าบ้านหลังที่ศูนย์ผมนี่แหละ
อ๋อที่สุด
ร้องว่าตะบองไปไหนเขาฝากกันมาให้หนึ่งพันเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วก็
มากลับมาเอาแล้วตะบองตะบองเลยกลับมานี่แหละ
เออ เออเขาเข้ามาดาวดวงที่สี่ใช่ไหม
มาจากดาวดวงที่สี่
มาจากดาวดวงที่สี่อ่าที่เขามาจากจากไอ้เมืองสวงใช่ไหม
ที่ที่พี่ว่าพี่ไปอยู่เมืองสวงนั่นแหละเออ พี่ว่าพี่ไปเมืองสวงนั่นแหละผมถามพี่อยู่ไหนผมไม่เจอไม่เจอพี่เลยผมเดินหาทั้งนั้น
เออเออดาวดวงที่สี่เมืองสวง
เออจำได้ไหมพี่
โอ
เอ้อแล้วแล้วที่นั่นมันที่ดาวดวงนั้นมันก็ออกหนึ่งสามมันออกสามสามเก้าด้วย
แสดงว่า ใช่ไหม
เออที่ซื้อเป็นเงินรัฐอเมริกานั่นแหละพี่อะไรงงเลยพี่จะมางงมาเนียนอะไรมาเนียนเอาเอาหวยฮานอยเหรอ
ดาวดวง อ๋อ อืม อืม ไอ้ดาวดวงที่สี่ที่ผมไปเจอไอ้ไอ้คนนั้นใช่ไหมไอ้นั่นน่ะมันมันมันเป็นใครวะ
แล้วแล้วแล้วเอฟซี
เออ
ว่ากลับมานะเออมีคนฝากมาให้หนึ่งพันด้วยเออผมจำได้นะ
อืมอืมอืม เออ เออรู้เรื่องที่กู
เอฟ ซี ผมจำได้ เอฟ ซี ไปร้องด้วยไปร้องที่บ้านตะบองหลังที่ศูนย์นี่แหละ
เออ เออเอ้ย
เออใช่ไหมดาวดวงนี้แหละเข้าไปในบ้าน
จัด จัดไป
อยู่ที่ไหน เอ
โอ้ยพอเงี้ยนี่ก็เลยเนาะ
อ อ้าวผมก็เลยกลับมาจากดวงที่สี่ทำไม
เอาตกลง เดี๋ยวถามอีก
เออ
แล้วเกี่ยวกับเรื่องยานอวกาศเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับออกไปนอกโลกเนี่ยตาบ้องได้เคยสัมผัสออกไปไหมนอกโลกเนี่ยได้เคยไหม
เคย
มีโอกาสได้ไปไหมหรือไง
ไปเอ้าแล้วผมไปดวงที่สี่ได้ไง
เออแปลก
อ้าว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 
เออถูก เอ้ยเป็นย้อนถามใครได้ที เออถ้าผมไม่เคยไปแล้วผมจะไปดวงดาวดวงที่สี่ได้ยังไงอ่ะ
อ้าว ผมมันมี
เออ
ทิศละเก้าดวงนะ
อ่า
ทิศละเก้าดวงทั้งสี่ทิศ
อ่า
ที่ตะวันออกทิศตกทิศเหนือทิศใต้
อ่า
มันก็จะมีดาวโลกนั่นแหละ
อืม
ตรงกันไปอย่างละเก้าดวงด้วยรัศมีห่างกันโลกวงโคจรนั่นแหละ
โอ
จะไม่แรงอยู่ทางมันจะห่างกันด้วย
้ อ่า ครับ
สมมติว่าวงโคจรของโลกอยู่ในวิถีแค่นี้นะแรงห้องแรงถ่วง
อ่า ครับ
มันก็จะอยู่ห่างกันระยะพอตัวนั่นแหละพี่
อืม
ใช่ อยู่ในความสมดุลของกาแล็กซี่ด้วย
อืม ครับแสดงว่าทุกกาแล็กซี่เนี่ยดาวดวงแต่ละดวงเนี่ยอยู่ครบหมด
อยู่ครบหมด
อยู่ครบหมดแล้วส่วนใหญ่ตาบ้องเนี่ยที่จะไปอาศัยอยู่เนี่ยอยู่ดาวดวงที่ไหน
เอาก็ตะบ้องมาแต่ก่อนตะบ้องมาจากดาวดวงที่เก้า
อืมดาวดวงที่เก้า มีเหตุผลครับ
ดวงที่เก้าแต่เดี๋ยวนี้ดวงที่เก้ามันเกิดการกบฏเกิดการรัฐประหารเกิดการสู้กันยิงขีปนาวุธใส่กัน
อืม เอ้า
แล้วพังมันแหละคนคนตั้งคนต้อง เหมือนว่าเหมือนเคยดูวันซีโลกไหม
อืม
นั่นแหละเหมือนนั่นเลย
แล้วแล้วตาบ้องลงมาได้ยังไงอ่ะถึงได้มาอ่ามาสู้กับรบมาอยู่เกี่ยวกับสงครามโลกเนี่ย แล้วลงมาได้ไง
โอ้ย ตาบองใช้ชื่อว่าสิงห์กุลาสังเขป
อ๋อเรือสังเกต
อืมได้เป็นคนขี่เครื่องบินดิ่งวัดจุฑาด้วย
อ่ะพอตัดจุดตรงนี้ไป
เออ
เดี๋ยวถามอีกเรื่องหนึ่ง มี เอฟ ซี บอกว่า หนุ่มอาร์ม เห็นบอกว่าถ้าได้ยินข่าวว่าตาบ้องไม่มีเมียไม่มีลูกไม่มีเมียใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่าหนุ่มอาร์มติดต่อให้ให้พี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่จะพี่พี่จะคบกับตาบ้องอย่างเงี้ย แล้วเป็นไงถ้าถ้า เอฟ ซี เขาจะเปิดใจอยากชอบตาบ้องตาตาบ้องจะแนะนำตัวยังไง ว่าเราโสดไหมเรายังไงไหม
เออ เออ
เนี่ยบอก เอฟ ซี หน่อยดิ
ผมก็ไม่โสดนะ
เอ้า
ใช่มีภรรยาแล้วด้วยสี่คน
ภรรยาสี่คน
ใช่
เอ้าแล้วบอกว่าไม่มีลูกไม่มีเมีย
อ้าวก็มีอยู่แต่ที่ไม่มี แต่ที่คนเป็นจริงมีมีอยู่สี่คน
อ่า สี่คนเลยเหรอ
ใช่
อ่า
คนหนึ่งชื่อชิน
อ่า
คนหนึ่งชื่อเจียคนที่สามชื่อจีจีชิ
อ่า เออ
จี
จีเชี่ย
ชินเจียชิจีนั่นแหละ
จีเจียจีจีเจีย เอาลองลองพูดยาวๆดิไล่ๆไปเลย
ชินเจียชิจี
กินเจียขี้กี่ใช่ไหม
ใช่
อืมสี่คนแต่ไม่มีลูกเหรอมีลูกไหม
ใช่ ก็มีลูกด้วย
มีลูกด้วยกันอ่าอันนั้นบอกว่าโสดไงไม่มีลูกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วเอฟ
ใช่ อ้าว
ซี ก็ เอฟซี
ก็อาเล่อาเล่อาเล่มันให้ให้แต่งงานด้วยอาเล่ให้แต่งงานอาเล่กันน้ำบิ๊ก
เขาก็อกหักดิ เหรอ
อาเล่กันน้ำบิ๊กให้แต่งงานด้วย
เอ้า แล้ว เอฟ ซี ที่ดูณจุดตรงเนี้ยเขาก็เอ้าหนุ่มอาร์มผิดหวังดิอย่างเงี้ยเห็นตาบ้องเอาบอกว่าไม่มีลูกไม่มีเมียอย่างเงี้ยว่ามีเมียสี่คนแล้วเงี้ยก็ก็ผิดหวังกันดิ
หาให้ อ้าวก็ อยู่ในประเทศจดทะเบียนในประเทศไทยยังไม่มี
อ๋อยังไม่มี
แต่ถ้าจดที่ที่ถ้าทวีปมี
อ๋อ
ที่ที่ศาลโลกนั่นมี
เอ้า แสดงว่ามีเมียคนต่างประเทศเหรอ
คนต่างประเทศ
ทั้งหมดสี่คนเลย
ใช่คนจีนด้วย
วิ คนจีนหนึ่งคนคนอะไรอีก
คนจีนทั้งสี่คน
คนจีนทั้งสี่คน
ใช่
เออเจ๊กหนอซาสีของแล้วเจ๊กก้อย
เขาชื่อชินเจียชิจีด้วย
อ๋อ คนจีนสี่คน ใช่ไหม
ใช่
คนจีนสี่คนเอ้ยจะมาเป็นคนต่างประเทศอีกวิตาบ้องเสน่ห์แรงเนี่ย มีเมียต่างประเทศ
ก็ ก็ไปเรียนที่สหรัฐนั่นแหละจนไปเรียนตั้งแต่เด็กเรียนหลายรอบด้วย
อ๋ออ๋อ
แล้วก็กลายเป็นคนสหรัฐสัญชาติไทยด้วย
อืม
ตอนไปไปไปเป็นเด็ก
อืม
ก็พายย่ามไปนั่นแหละ
ครับ
ข้าวจี่
อืมไหนไหนไหน
ปลาร้าบอง
เห็นเขาบอกว่าหนุ่มอาร์มเห็นยามย่าม <laughs> เห็นยามมาดิเขาบอกว่าในย่ามมีอะไรบ้าง
มันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็มีของกินนั่นแหละ
ในย่ามเจ้านี่มีมีอะไรบ้างมีมีของกินไหนผมดูขอดูหน่อยขออนุญาตดูหน่อยอ๋อ
นี่ไง
มีของกินมีหมูปิ้ง
มีกาแฟ
มีกาแฟ
และมี
เออ
นี่มี
มีถุงยางอนามัยด้วย <laughs> เอาเอาเอาไม่ใช่เว้ย
มีบุหรี่
เนาะอุ้ยอุ้ยขอโทษนะขอโทษนะมองเฮ้ยท่านผู้ชม
เขาให้
เอาเหรอ
ใช่
เห็นแบบนี้นะ ของนอกด้วยไม่ใช่ของไทยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เขาให้
บ้านเฮ้านี่ยังยังขอรอแครตามเซบอกเซเว่นดิของนอกด้วยนะระดับนี้ใช้ของนอกด้วยไม่ธรรมดา
ของเรา
เอาของลาวอ่ะอ้าวทำไมมันไม่ขีดว่าโอ้เอาลาวก็ลาวตัว <laughs> ของมันก็ถือว่าของนอก
เออ นั่นแหละ นี่กาแฟแค่นี้แหละ
กาแฟ อืมเอ้าแล้วแล้วทำไมต้องพายย่ามทุกวันเพราะอะไร
เผื่อขอขอบางทีขอกล้วยเขาได้ก็ใส่ย่ามไปกลับกลับไปกินเผื่อขอกับข้าวได้
ใส่ย่าม ที่บ้านมีกี่คน
ก็มีคนเดียว
มีคนเดียว
มีมีคนเดียวมีชื่อ ชื่อผมคนหนึ่งนั่นแหละนอกนั้นเป็นหุ่นยนต์ด้วยบ้านเลขที่
นอกนั้นมีหุ่นยนต์ด้วย
มีแต่หุ่นยนต์นั่นแหละ
จะเป็นประมาณนี้เลย
ใช่
ป้าคือเดี๋ยวนี้เอาตรง ต้องบอกว่าอยากได้ย่ามใหม่ไหม
อยากได้อยู่
อยากได้ย่ามใหม่เนาะอ่า
หามาให้หน่อยสิ
ได้มี เอฟ ซี เพิ่นมีเยอะเดี๋ยวเพิ่นฝากมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถ้าผมอ่าผ่านตรงนั้นผมอาจจะซื้อให้เดี๋ยวแวะซื้อให้
ใช่ เออ
เนาะย่าม
รอกันรอกันมารอตั้งนานแล้วจนฝันต้องเลขออกทั้งสองงวดด้วย และที่เลขออกสามสามเก้าต้องติดกันทั้งสองงวดด้วย
เออ อืม
เอองวดที่แล้วก็ออกสามสามเก้าเลยเลยไม่ได้ลุ้นไม่ไม่ได้ลุ้นเลขหวยที่เราตรงที่สี่ที่ซื้อไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวฟังก่อนนะ ฟังก่อน เลขไทยเราเมื่อเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเลขมันออก อ่าหกหกเก้าแปดสี่สามอันนี้คือคือรางวัลที่หนึ่งนะแล้วก็อ่าเลขสองตัวสองตัวเนี่ยมันจะออกหกหนึ่ง
มันออก เออ
ซึ่งซึ่งตาบ้องเนี่ยตาบ้องบอกว่าห้าสามหนึ่งสามสามเก้าเลขมันไม่ถูกแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็คือว่าผมมามาตามใหม่ให้
ซึ่งซึ่ง
เอฟ ซี แต่ว่างวดนี้ตาบ้องมั่นใจตัวเดียวใช่ไหม
เออ
ตัวเดียวก็คือสามเจ็ด
ไม่มันไม่ใช่ห้าสามหนึ่งมันออกไปแล้วต่อมามันคือสองสองสามสามสามเก้า
สองสองสามสามสามเก้าเอาอย่างนี้
เออ เออ
เอา confirm ให้เอฟ
เออ
ซี เพิ่นดูหน่อยว่า
ใช่ไหม
confirm เอฟ ซี หน่อยว่า งวดนี้ที่จะถึงเนี่ยตาบ้องชอบตัวไหน
ชอบสามเกียรติมากครับบนล่างด้วย สามเกียรติมากเลยบนล่าง ถ้าจะหาก็ถ้าจะเอาสามตัวหน้าใส่ก็เอาหนึ่งนะใส่นะ
หนึ่งสามเจ็ด
ใช่
เอาเขาพูดง่ายๆถ้าจะชอบคือตาบ้องชอบสามเจ็ดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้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 าจะเอาอีกตัวหนึ่งใส่ก็คือเอาเอาตัวหน้าก็คือหนึ่งใส่
ใช่ หนึ่งใส่
สามเจ็ดหรือหนึ่งสามเจ็ดนะครับที่ตาบ้องพูดแล้วก็ คือบางทีเนี่ยผมก็เรียบเรียงเสียงประสานยังไม่ได้ ถ้าตาบ้องเผลอพูดคำไหนท่านผู้ชมก็จดไว้เอาเพิ่นพูดคำไหนบ้างว่ามีเลขตัวไหนบ้างลองจดไว้ดูเผื่อมันเข้าถ้าให้ท่านผู้ชมเนาะเผื่อไม่แน่ คำคำนี้ที่ตาบ๊องพูดมา โอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้เผื่อเป็นการขอโชคขอลาภเผื่อ ท่านผู้ชมที่อยู่ณจุดตรงเนี้ยเผื่ออาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับผมเนาะ เนาะก็เป็นไปได้เนาะ
ใช่
อ่าถ้า เอฟ ซี ถูกรางวัลที่หนึ่งตาบ๊องอยากได้อะไร
เอ้ก็ไม่อยากได้อะไรอยากได้ย่ามสักหน่อยใช่ไหมมันขาดแล้ว
ถูกรางวัลที่หนึ่งตาบ้องอยากได้ย่ามนะครับมันขาดแล้ว
เอารางวัลที่สองก็ถูกไปแล้ว ก็ซื้อไปแล้วเอาเก้าเก้าแปดเจ็ดหนึ่งเก้ามันก็ออกด้วยเออยังจะมาเนียนอีกไปเที่ยวจนเชียงคานมาแล้วด้วย
ใครถูกอ่ะ อ่ะ เอาอย่างนี้ <laughs>
ถือรางวัลที่สองด้วย
โอ้
ที่สองสามสี่ห้าด้วยหนีกันไปเลย
ย ไปอัน
โทรเรียกกันตั้งนานด้วยเอ้ย ตะวังตะวังขอของฝากมาให้หนึ่งพันมาเอานะเอ้ยโกหกกันเลย
เออ
โกหกไม่ได้นะมาตั้งนานมาจากดาวดวงที่สี่ด้วย
ที่ไหนอ่ะ เราวิธีด้วย
เออกว่าจะมาถึงเลย
ฝากเงินหนึ่งพันมาจากดาวรุ่นสี่
กว่าจะมาถึงมาเอาที่ดาวดวงที่ศูนย์นี่แหละมาถึงแล้วนี่
<laughs> ไม่ไปเชียงคานนี่ไปทำธุระ
โอ้ย
ไปทำธุระมาก็เลยได้ไปทำก็เลยได้ไปถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับท่านผู้ชมเนาะเอางี้เดี๋ยว เดี๋ยวให้ผม จะไปดูให้เดี๋ยวเอาย่ามใหม่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอเคเดี๋ยวจะไปดูให้นะครับเดี๋ยว เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมเนาะก็เอาเท่าที่เห็นเท่าที่รู้เท่าที่เพื่อนรับฟังรับชมรับฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอีกครั้งนะครับผมนะวันนี้
แต่เดี๋ยว เอฟ ซี
ฮะ
ถ้าย่ามใหม่ให้ผมให้ย่ามใบนี้นะผมจะเก็บไว้
ย่ามใบนี้ ตาบ้องจะไม่ให้ใช่ไหมตาบ้องจะเก็บไว้จะจะทำเก็บไว้แบบไหนที่บ้านหรือเอาไว้แบบไหน
ไม่ให้ เอาไว้ไว้ที่บ้านที่ที่ชั้นสอง
ชั้นสองเนาะ
เออใช่
โอเคนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ
อ่า คือย่ามเก่าถ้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 าเพิ่นได้ย่ามใหม่แล้วเพิ่นจะไม่ให้ย่ามเก่านะเพิ่นเอาเก็บไว้นะครับอ๋อโอเคนะครับไม่รบกวนตาบ้องแล้วเนาะ
บอกไว้ก่อน ครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับโชคดีเฮงๆรวยกันสุขุสุขคนนะครับ
วันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วนะใช่พรุ่งนี้อีกสองวันหวยจะออกด้วยสามเจ็ดนั่นแหละซื้อกันซะ
ฟาดไป ฟาดไปจากแต่ว่า วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยมันจะไม่ฮอดกุมภาพันธ์ย่อยเดือนนี้เดือนหยัง
กุมภาด้วย
เออกุมภาก็กุมภา นะครับ
เอาพี่พี่มีญาติเป็นที่อยู่กรุงเทพไหม
นะ
มีญาติที่อยู่กรุงเทพ
มีมีมี
โทรถามเขาดูสิ
อ่ะเขาจะบอกว่าธันวาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กุมภาแล้ว
จะ อ๋อ อ่ะโอเคบอลลงกวนเล่าแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงแล้วก็ทางทีมงานด้วยมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนต์บ่าวแพ็กชาแนลน้องน้ำชาแนลและพ่อทองแหลกคนเดิมนะครับขอให้โชคดีกันสุขุทุกคนสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับตาบ้องคนข้ามเวลา ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ดูแล
ครับ
bye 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 กันด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตาบอง